สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่น เสนอ Golf Paradise ร่วม welcome โดย โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณภาพคนคุณภาพสังคม ลิโพ มั่นใจคุณทำได้ ผลิตภัณฑ์ The Lop Spot and Link Bit Defender It's Your Business Defend It และ Jessica Travel เล่นกอล์ฟสนุกนึกถึง Jessica Golf Tour สวัสดีครับ Golf Paradise สวรรค์ของนักกอล์ฟเดินทางมาพบกันอีกครั้งทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้ วันนี้เรามาเยือนสนามสวยย่านลาดกระบัง ที่ออกแบบโดยโชเฮอิ มิยาสวะนักออกแบบสนามกอล์ฟชาวญี่ปุ่น The Royal Golf and Country Club ลาดกระบังครับ สนามสวย 18 หลุมพาร์ 72 ความยาว 6,359 หลา ที่เน้นอุปสรรคส่วนใหญ่เป็นน้ำ ส่วน signature hole ของสนามนี้ เรียกได้ว่าท้าทายทีเดียว จะท้าทายอย่างไรต้องไปฟังโปรประจำสนามแห่งนี้แนะนำครับ
สวัสดีครับ ผมสุพลอ้วนสูงยาง โปรประจำสนามเดอะรอยัลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับลาดกระบัง วันนี้ผมยืนอยู่ที่หลุม 9 พาร์ 4 ระยะ 400 หลา จากแท่นทีออฟหมุดสีน้ำเงินนะครับ หลุมนี้เป็นอีกหลุมหนึ่งที่มีความสวยงาม และมีความท้าทายอยู่ในตัวนะครับ หลุมนี้จะมีน้ำอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และมีบ่อทรายอยู่ถัดจากบ่อน้ำ อุปสรรคที่สำคัญของหลุม 9 อีกอย่างนึงก็คือทิศทางลมนะครับ เนื่องจากลมจะพัดจากด้านซ้ายมาขวา ท่านนักกอล์ฟต้องตีดอเพื่อให้ลูกเข้าหาเป้าหมายนะครับ
I wrote you 8 half letters. You ripped them up but put together. Maybe you don't think we're still friends, but I'm with you everywhere you go.
ถึงจะออนไกลแต่ผมก็สามารถเก็บพาร์ได้ ผมขอเชิญชวนท่านนักกอล์ฟทุกท่านมาสัมผัสสนามสวยและท้าทาย สนามเดอะรอยัลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับลาดกระบังยินดีต้อนรับครับ
สนใจอยากมาสัมผัสกับความท้าทายของสนามเดอะรอยัลกอล์ฟลาดกระบัง ก็ขอเรียนเชิญครับ แต่ที่เชิญมาดวลพาร์ 3 Challenge Skin Game วันนี้แน่ๆ ก็คือ 3 นักกอล์ฟเหล่านี้ครับ พบกับนักกอล์ฟท่านแรก เจ้าถิ่นของสนามเดอะรอยัลกอล์ฟลาดกระบังแห่งนี้ป๋าทอม สุนทรโคสิตจินดา เล่นกอล์ฟมาเพียง 4 ปีแฮนดิแคป 12
ในฐานะที่เป็นเจ้าของสนามก็ สู้เต็มที่ครับ
นักกอล์ฟท่านที่ 2 ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง คุณเอ อำนาจบัวคำ ฉายา อำนาจ108ท่า เล่นกอล์ฟมา 5 ปีแฮนดิแคป 9 เครดิต เป็นเจ้าของรางวัลถ้วยไฟเอมาแล้วนะเนี่ย
ผมคิดว่าผมทำได้ และจะต้องได้รางวัลกลับไปฝาก อาจารย์และก็เพื่อนๆผมที่คณะที่เรียนอยู่ครับผม
นักกอล์ฟท่านที่ 3 สมัครแข่งขันผ่านทางพันทิป .com คุณเกียรติ สมเกียรติคริสสารมงคล ฉายาของเขาคือ จิโกกิโลเดียว เล่นกอล์ฟมา 10 ปีแฮนดิแคป 10
ฉายาในวงการกอล์ฟผมนะครับ จิโกกิโลเดียว ทำไมล่ะครับเพราะตีไกลบ้านไม่ได้ครับ เมียล่าครับ
และมือรับแขกประจำรายการ ฉายาไม่เคยมี ดีกรีไม่เคยปรากฏ ขอสู้เพื่อแฟนคลับรายการเซมิโปรตั้มเพราะทุกรางวัลที่เซมิโปรตั้มทำได้ จะมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านทันที ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ โดยเข้าไปที่ www.inging.com ได้เลยครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับเสื้อ หมวก และลูกกอล์ฟจากผลิตภัณฑ์ Dunlop Sport and Link ครีมอาบน้ำและโลชั่นบำรุงผิวจากฮานาโกะบัตรกำนัลเลเซอร์หน้าใสจาก SP Clinic ผลิตภัณฑ์หมูแผ่นจากซอขอนแก่น เครื่องดื่มโอเล่คิวตี้และเครื่องดื่มลิโพ รับไปก่อนการแข่งขันท่านละ 11,900 บาท และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟ The Royal Golf and Country Club บัตรกำนัลแก้ไขวิเคราะห์วงสวิงกับโปรวันลบขนาดนิด Heartland Golf School สมาชิกนิตยสารกอล์ฟออนกรีน บัตรกำนัลทรีทเมนต์นวดหน้าจากบาโคนี่ บัตรกำนัลที่พักจากโรงแรมภูริมาศบีชแอนด์สปาจังหวัดระยอง บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟ Royal Hill Golf Resort and Spa และบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจาก Royal Hill Golf Resort and Spa รวมมูลค่าของรางวัลสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุด รับไป 34,800 บาท นอกจากนี้นักกอล์ฟท่านใดสามารถทำโฮลอินวันได้ลิโพใจดีมอบเงินรางวัลถึง 100,000 บาทให้ในทุกๆหลุมครับ รวมมูลค่าของรางวัลในรายการวันนี้ทั้งสิ้นถึง 105,000 บาท ถ้าคุณทำได้รับไปเลย
การแข่งขันพาร์ 3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟ The Royal Golf and Country Club ที่ลาดกระบังในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยจากกรรมการบริหารคุณสุนทรนะคะ บอกเล่นกอล์ฟมา 4 ปี 4 ปีนี่วันนี้เนี่ยจะมาสู้ 18 ปีกับเซมิโปรไหวไหมเนาะ
ได้แน่นอนครับ
อย่าบอกนะคะว่าสนามหลังบ้านนี้ของตัวเองเลยสำหรับตัวแทนจากทางพันทิป .com นะคะ คุณสมเกียรติเนี่ยจะมาปะทะมือกับเซมิโปรตั้มแกบอกเล่นกอล์ฟมา 10 ปี ข้ามฝั่งมาจากพุทธมณฑลนะคะ มาถึงลาดกระบังวันนี้ ส่วนท่านสุดท้ายนะคะศิษย์รักอาจารย์เกิดสิริรุ่นที่ 8 ใหม่เอี่ยมแกะกล่องล่าสุดเลยนะคะ จากโครงการกอล์ฟอะไรก็เกิดขึ้นกันได้นะคะพา3บอกแล้วก็ต้องมาลำลุ้นตามเชียร์กันค่ะว่าของรางวัลมูลค่า 105,000 บาทในวันนี้นะคะ ใครจะคว้าไปได้มากที่สุด แต่ที่แน่ๆนะคะลิโพใจดีค่ะ เตรียมรางวัล Hole in One ไว้ให้ทั้ง 2 หลุมเลยหลุมละ 100,000 บาท ถ้าทำได้รับไปเลย แต่ถ้าไม่สามารถนะคะ หลุมที่ 2 ท่านใดตีได้ใกล้ธงที่สุดนะคะ รับกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟล่ม และกระเป๋าเก๋ๆใบนี้ไปเลยค่ะ
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 1 สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่คันทรีคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟยูนิแลนด์กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับรวมมูลค่าของรางวัลในหลุมนี้ 14,800 บาท
ก่อนเริ่มการแข่งขัน ดื่มลิโพเย็นๆก่อนนะคะ
เปิดหลุมแรกด้วยความสดชื่นกับเครื่องดื่มและลิโพเกิลของเรากันก่อนเลยครับ กฎกติกาพาร์ 3 Challenge Skin Game 3ช็อตไม่ลงต้องเก็บ กรณีเสมอกันก็ต้องตัดสินกันด้วยการ sudden death ระเบิดทราย และผู้ที่จะ tee off คนแรกคือ
โยนเองครับ ได้เองครับ
พาร์ 3หลุมแรกระยะ 150 หลาธงปักกลาง หลุมนี้น้ำล้อมรอบครับ บังเกอร์ทรายดักรอบถึง 4 หลุม
พาร์ 3หลุมแรกนะครับ ที่สนามรอยัลลาดกระบังเนี่ยอุปสรรคเนี่ยที่น่ากลัวน่าจะเป็นลมมากกว่านะฮะถึงแม้จะมีน้ำขวางหน้า แต่วันนี้สู้เต็มที่ครับ
เห็นภาพกับได้ยินเสียงลมนี่หวั่นใจแทนนักกอล์ฟจริงๆครับ มาลุ้นเซมิโปรตั้มในช็อตแรกกัน ผมชอบกางเกงเล้าเมารุ่นนี้จริงๆครับ Disco Ball Black ตก on ทางซ้ายของธงสวยงามครับลูกนี้
ลูกแรกนะครับก็ on อยู่ทางซ้ายของธงนะครับ แต่วันนี้มั่นใจครับ
เห็นแล้วครับ แต่คิดว่าผมจะกลัวโปรเหรอครับ ผมไม่กลัวครับผม
คุณเอตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหงแฮนดิแคป 9วันนี้จะมาล้างตาเซมิโปรตัมแทนรุ่นน้องรามคำแหงได้ไหม ลูกนี้ตกไกลธงเหลือเกิน on ทางขวา
ออกไปทางขวานิดนึงนะครับ แต่ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ตกทราย แต่คิดว่าน่าจะเก็บพาได้ครับผม
หลุมนี้ผมก็กะว่าโยนไปตรงข้างหน้าแล้วให้มันวิ่งลงหลุมไปเลยนะครับ
เจ้าถิ่นประจำสนามครับป๋าทอม เล่นสนามตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว มาดูฝีไม้ลายมือของเขากันหน่อย ตกกลางกรีนแล้วดู ทะลุออกนอกกรีนไปแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราก็ทำพาได้ไม่เป็นไร
โปรตั้มก็ขึ้นไปบีบก่อน แต่ไม่เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวดูผม
ผมละชอบฉายาคนนี้จริงๆพี่เกียรติจิโกกิโลเดียว เคยทำโฮอินวันมาแล้ว1ครั้ง ลูกนี้ตกออนอยู่หน้าธง ใช้ได้ทีเดียว
ผมว่าน่าจะเบอร์ดี้ได้นะหลุมนี้ ไม่มีปัญหา
นักกอล์ฟท่านใดอยากมาร่วมสนุกกับเกมพาสามมันๆแบบนี้ก็ขอเรียนเชิญครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ www.ing.com ป๋าทอมช็อต2จะพัดจาก fringe เข้ามา พัดแล้วดูเหมือนจะมีปัญหาครับหญ้า fringe หนาดึงพัตเตอร์หรือเปล่า นี่แหละครับ น้ำหนักลูกไปไม่ถึงไหน เสียทิศทางด้วยหญ้าอาจจะดึงหน้าพัตเตอร์หรือเปล่า มาดูคุณเอจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง พัตเบอร์ดี้ระยะ3คันธงเห็นจะได้ โอ้โหลายลงเนิน ให้น้ำหนักมาซะเต็มเหนียวเลย ขากลับมีเมื่อยแน่ๆครับ ผ่านหลุมไปไกลเหลือเกิน เซมิโปรตัมพัตเบอร์ดี้ลายลงเนินเหมือนกัน แล้วดูแม่น้ำหนักพอดีหลุมครับ แต่ให้ขวาเยอะไปหน่อย ก็ขอเก็บพาให้อุ่นใจก่อนละครับเซมิโปรตัมแล้วมารอลุ้นคนนี้ครับจิโกกิโลเดียว ลงจะได้ skin หลุมนี้ไปเลย แล้วดู ให้ขวาไม่พอครับแหม ลูกนี้หลุมไปไม่ถึงคืบ ก็ต้องจบแค่พายันเสมอเซมิโปรตัมไปก่อนละครับ
พาชนกับโปรตั้มครับ
อีกสองท่านก็ไม่ต้อง save พาร์ให้เหนื่อย หลุมนี้พาชนพาระหว่างเซมิโปรตัมกับพี่เกียรติ ยกยอด skin และของรางวัลไปในหลุมหน้า ไปตามลุ้นแชมป์กับ Golf Paradise กันต่อในช่วงหน้าครับ สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนตุลาคมนี้ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน ง่ายๆ แค่คุณคลิกเข้าที่ www.inging.com และลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียว เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ประกาศผล 15 พฤศจิกายนนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงา ในระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารจัดการกอล์ฟ และหลักสูตรผู้ฝึกสอนกอล์ฟ เรียนที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์มกอล์ฟคลับภูเก็ต สนใจติดต่อ 081 862 4552
เพื่อนยายแพรคนนี้แม่ไม่ชอบเลย ผู้หญิงที่ไหนเห็นหน้าก็เกลียดกันทุกคน
ดูหน้าก็รู้
พ่อคะแม่คะ นี่แสงเพื่อนหนูค่ะ
ผู้หญิงกับแสงรักกันได้ ด้วยสเปกตราแบน 60 ที่แบนทั้งแสง ทั้งรังสี UVA UVB
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
น้ำผลไม้มีวิตามินซีใส่ใจไหวคิวดื่มโอเล่คิวตี้
โลกแห่งเกมกอล์ฟทั้งใบจะอยู่ในมือคุณ กับนิตยสารกอล์ฟ2ภาษาที่โลดแล่นยาวนานมากว่า 20 ปี พบกับ On Green Golf Magazine ที่รวมเนื้อหาสาระในวงการกอล์ฟมากที่สุดได้แล้ววันนี้ บนแผงหนังสือทั่วไป
ดำรงทรัพย์มาสด้าหนึ่งในบริษัทเครือเพตากรุ๊ปผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ พร้อมศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสี 029796777
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 2 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มลิโพ มั่นใจคุณทำได้ ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกอล์ฟคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟราชคามกอล์ฟคลับรวมราคาของรางวัลในหลุมนี้ 14,800 บาท พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 2 บนสนามเดอะรอยัลกอล์ฟลาดกระบัง 166 หลาธงปักกลาง ตีข้ามน้ำอีกแล้ว บังเกอร์ทรายบ่อใหญ่ดักหน้าและหลัง
ระยะไม่ไกลนะครับ แต่ว่าที่ยากนี่คือบนกรีนครับธงปักหลัง กรีนพื้นที่ตกน้อย แต่สู้ครับ
เซมิโปรตัมนายแบบเล้าเมาประจำรายการครับ ก็ทำพาร์ได้ในหลุมแรก หลุมนี้จะนำรางวัลไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านได้ไหม ลูกนี้ตกอ่อนทางซ้ายของธงไกลทีเดียว
ลูกนะเข้าไปตรงนะฮะ แต่ลมไม่ช่วยเลี้ยวเลย ไม่เป็นไรครับ เบอร์ดี้ครับ
หลุมนี้โปรตั้ม on อีกแล้ว เดี๋ยวผมจะยันให้อยู่ครับ
เอาอะไรยันครับพี่เกียรติ <laughs> แหมล้อเล่งนา มาลุ้นกันครับฉายาจิโกกิโลเดียว จะตีใกล้ธงกว่าไหม ตีเผื่อลมเหมือนเซมิโปรตัมครับแต่ลูกไม่เลี้ยวเข้าหาธงวิ่งทะลุออกทางขวากรีน
โปรตั้มไปตรงไหนผมก็ตามแกไปแหละครับ
อันนี้ต้องเป็นอีกหลุมหนึ่ง ที่ผมต้องการได้เบอร์ดี้เพื่อจะได้ชนะทุกคนครับ สู้ครับ
คุณเอจากรามคำแหงประกาศเบอร์ดี้สถานเดียวน่ากลัวซะแล้วครับต้องตีสู้ลมที่พัดจากซ้ายไปขวาค่อนข้างแรงแล้วดู ลมหอบไปตกบังเกอร์ทรายซะนี่เฮ้อประกาศเบอร์ดี้ไปก่อนหน้าแล้วซะด้วย
ไม่ on ครับ น่าเสียดายครับผม แต่ว่าคิดว่าน่าจะทำพาร์ได้ครับ
อันนี้ถ้าทางลมมันจะแรงมากครับ ขออนุญาต ใช้หัวไม้
ป๋าทอมเจ้าถิ่นสนามงัดเอาหัวไม้สามมาสู้ลม แหม่มีช่วงค้างตอน backswing ด้วยครับตามมาดูผลงานกันหน่อยอุ้ยซัดสเต็ม max เลยครับทะลุมาตกหลังกรีนตกอยู่บนเนินด้วย
ลูกมันไปตรงนะแต่มันแรงไปหน่อยครับผมกะจะสู้ลมเต็มที่ฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ
4 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะรางวัลโฮลอินวันของเรายังอยู่ครบค่ะตั้งแต่ตอนแรกแจกเป็นทองตอนนี้มาแจกเป็นเงินสดแล้วยังไม่มีใครคว้าไปได้เลยในวันนี้นะคะรางวัลใกล้ธงตกเป็นของท่านผู้ชมทางบ้านเพราะเซมิโปรตัมทำได้ค่ะและมาร่วมลุ้นกันใน inging.com นะคะว่า ถุงกอล์ฟร่มและกระเป๋าเก๋ๆใบนี้จะเป็นของท่านใดนะคะ3ชื่อ3รางวัลค่ะ
มาให้กำลังใจคุณเอจากรามคำแหงครับเล่นช็อต2จากบังเกอร์ทรายน่าจะไม่ยากมากเพราะพื้นที่ตกหน้าธงเยอะ แล้วดูแหมลูกลอยไปโดนขอบราฟกระเด็นเปลี่ยนทางครับ ตกลึกกว่านี้ก็มีลุ้น ป๋าทอมช็อต2จากนอกกรีนครับเป็นเจ้าถิ่นน่าจะรู้กรีนเป็นอย่างดี ตักเข้ามา สวยครับแหมห่างหลุมแค่3ฟุตเท่านั้นเองพี่เกียรติช็อต2จากนอกกรีนเหมือนกันหญ้าหนาน่าจะพัดไม่ไหวครับตักเข้ามาเล็งหลุมเลยครับเนี่ยอุ้ยวิ่งแบบนี้ช็อตหน้ากลับบ้านไกลแน่นอน คุณเอ save par ต้องลงนะครับเพื่อไปลุ้น sudden death แล้วดูโอ้ออกตัวมาก็ไม่มีลุ้นแล้วครับตกลายตั้งแต่ออกสตาร์ท เก็บไปตามระเบียบครับคุณเอ อีกสองท่านก็มายืนรอแช่งเอ้ยรอลุ้นเซมิโปรตัมยิงเบอร์ดี้แหละครับ ถ้าลงก็กว่า2 skin ไปทั้งหมดในวันนี้เป็นลายขึ้นเนินนะครับโอ้โหให้น้ำหนักขาดไปเยอะทีเดียวแม่ ก็มาสู้กันที่พาแล้วครับเซมิโปรตัมก็เก็บพาขึ้นแท่นไปรอระเบิดทรายก่อนพี่เกียรติจะชิงตั๋วอีกใบไป sudden death ได้หรือไม่ save par ระยะนี้แม่ออกตัวไปก็คงรู้แล้วครับเพื่อซ้ายไม่พอออกสตาร์ทแล้วรู้เลยจบไปเป็นท่านที่สองคุณเกียรติเหลือคนเดียวครับป๋าทอมเจ้าถิ่นต้องพัดให้ลงเพื่อยันเสมอแล้วไปลุ้นระเบิดทราย เซฟพาลูกนี้แม่นิ่งจริงๆไม่หวั่นแม้วันลมแรงมากครับพาชนพาแบบนี้มีภาคต่อในช่วงหน้า Sudden Death ระเบิดทรายระหว่างเซมิโปรตัมกับปาทอมตามไปลุ้นกันในช่วงหน้าครับกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพเกิร์ลประจำเดือนตุลาคมนี้คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินง่ายๆแค่คุณคลิกเข้าไปที่ www.inging.com และลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพเกิร์ลที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาทประกาศผล 15 พฤศจิกายนนี้ลิโพเกิร์ลเรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารจัดการกอล์ฟและหลักสูตรผู้ฝึกสอนกอล์ฟเรียนที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์มกอล์ฟคลับภูเก็ตสนใจติดต่อ 081-862-4552
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกอล์ฟรายการ Jessica Golf Tournament 2011 วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามคาสคาตากอล์ฟคลับ ร่วมลุ้นรางวัลออกรอบฟรี ที่สนามเซนต์แอนดรูประเทศสกอตแลนด์ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 029524605-6 0868914666 Sudden Death Playoff เกมศักดิ์ศรีเพื่อแย่งชิงทั้งสอง skin ในวันนี้ ระหว่างป๋าทอมเจ้าถิ่นและเซมิโปรตั้มใครระเบิดทรายใกล้ธงกว่ากันจะพิชิตแชมป์ในวันนี้ไปทันที มาลุ้นกันเฮือกสุดท้ายครับ ระเบิดทรายใกล้ธงใครใกล้กว่าก็คว้าแชมป์ของวันนี้ไปเซมิโปรตั้มกระบี่ไม้แรกแล้วดูนั่นครับมีตีไซด์โค้งโชว์ด้วย หลุดกรอบออกไปเรียบร้อยแม่3วันดี4วันไข้จริงๆเซมิโปรตั้มป๋าทอมขอแค่อยู่บนกรีนก็เป็นแชมป์แล้วครับไม่ต้องกดดันอะไรคู่แข่งออกทะเลไปก่อนเรียบร้อยครับชิวๆครับสำหรับแชมป์ในวันนี้ของป๋าทอม
การแข่งขันพาร์ 3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟ The Royal ลาดกระบังในวันนี้นะคะ ปรากฏว่าคุณสุนทรนะคะกรรมการบริหารของสนามเนี่ยคว้ารางวัลไปไม่แบ่งใครเลยนะคะ และรับของรางวัลไปทั้งสิ้น 76,300 บาทค่ะ ซึ่งของรางวัลก็ประกอบไปด้วยก๊วนกอล์ฟอีกหนึ่งก๊วนนะคะ จากสนามกอล์ฟ The Royal ค่ะพี่สุนทรค่ะ
ครับผมวันนี้สะใจมากครับที่ได้ขยี้โปรตั้ม ในสนามที่นี่นะครับ แล้วในเมื่อผมอยู่ที่นี่แล้วผมก็จะขอมอบสิทธิ เล่นกอล์ฟที่ The Royal Golf and Country Club นี้ให้กับเพื่อนร่วมทีมของผมครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะ ได้ก๊วนกอล์ฟอีกหนึ่งก๊วนพร้อมสปาที่สนามกอล์ฟ The Royal Hill นครนายกด้วยค่ะ
ในส่วนของก๊วนกอล์ฟ The Royal Hill กับสปา ของ The Royal Hill นะครับผมขอมอบต่อให้กับคุณสมเกียรติครับ
โอ้โห ใจดีนะคะมอบให้ทุกท่านเลย ยังไม่หมดค่ะ ยังมีบัตรแก้และวิเคราะห์วงสวิงจากโปรวันลบขนาดนี้มาฝากด้วยนะคะ อันนี้ถ้ามีปัญหาอยากไปปรึกษาก็โทรหาโปรวันลบที่ Heartland Golf School และรับนิตยสารออนกรีนนะคะ ไปอ่านอีก 1 ปีค่ะ ซูซานไฮโซก็มอบบัตรนะคะทำให้หน้าใสเล่นกอล์ฟแล้วอาจหน้าหมองได้ ไปนะครับทำหน้าอีกหนึ่งคอร์สเลยค่ะ และไปพักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมภูริมาศจังหวัดระยองนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ และในวันนี้เซมิโปรตั้มสามารถคว้ารางวัลตีใกล้ธงได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาร่วมสนุกกันที่เว็บไซต์ inging.com นะคะ และท่านผู้ชมที่ยังรอนะคะ การมาร่วมสนุกกับอิงอิงและเซมิโปรตั้มในรายการ Golf Paradise อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ตอนนี้กำลังรีบเคลียร์ให้เลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการร่วมสนุกหรือชมรายการย้อนหลังนะคะ ไปรับชมได้ที่ inging.com หรือเข้าไปที่พันทิป .com ห้องสุพัชราใสก็ได้ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ
Golf Paradise วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ ขอให้สู้และอดทนต่อไป จนกว่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราก็ขอเรียนเชิญครับ โดยเข้าสมัครแข่งขัน ร่วมรุ้นของรางวัลกับเซมิโปรตัมหรือร่วมโหวตลิโพเกิลโดยเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ www.yingying.com ครับ พบกันใหม่พุธหน้าเที่ยงคืน 45 กับรายการที่เป็นสวรรค์ของนักกอล์ฟกับ Golf Paradise สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ